พบกับรถ โฟร์ ดี ต้นกำเนิดจากอังกฤษที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี คันนี้เลยครับ Royal Enfield สามร้อยห้าสิบ Signal Touring ของคนเจ้าชู้ที่ขี่ก็รู้ว่าเราอ่ะของจริง Kawasaki Versys หนึ่งพัน คันนี้เลยครับ Naked Bike ที่ชายไทยหลายคนอยากครอบครอง Ducati Monster เก้าสามเจ็ด รถสายลุยที่คนขี้คุยชอบขี่ Honda ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ Rally บอกได้เลยครับว่านี่คือ touring ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สวัสดีครับ พบกับไมค์อีกแล้วนะครับ กับรอบประมูล Korat Bike Fest ครับ รอบนี้เราไม่ได้จัดที่สำนักงานใหญ่นะครับ แต่เราจะไปจัดประมูลที่ตลาดเซฟวันโคราช แล้วรอบนี้นะครับ เราจะมีรถคันไหนนะครับ ที่คัดมาเด็ดๆกันบ้าง ตามมาดูกันเลยครับ พบกับรถ โฟร์ ดี ต้นกำเนิดจากอังกฤษที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี คันนี้เลยครับ Royal Enfield สามร้อยห้าสิบ Signal มากับรูปลักษณ์แบบคลาสสิก สืบสานตำนานที่ต่อเนื่องถึงภาษาการออกแบบที่เหนือกาลเวลา ออปชันที่ให้มาก็ถือว่าโดนใจ เรือนไมล์แบบดิจิตอลอนาล็อก มีจอแสดงผล แอล ซี ดี ที่ทันสมัย มีจุดชาร์จ ยู เอส บี พร้อมให้ขับอย่างมีสไตล์ touring ของคนเจ้าชู้ที่ขี่ก็รู้ว่าเราอ่ะของจริง Kawasaki Versys หนึ่งพัน เป็น touring ตัวพันที่ขี่ง่ายเชื่องมือ คุมสบายพร้อมมาตรวัดแบบดิจิตอล โหมดขับขี่ที่ปรับได้ สาม ระดับ บอกเลยว่าเจ้า Versys พันก็พาไปมันในทุกเส้นทาง คันนี้เลยครับ Naked Bike ที่ชายไทยหลายคนอยากครอบครอง Ducati Monster เก้าสามเจ็ด เปิดตัวด้วยดีไซน์ใหม่ และน้ำหนักตัวรถที่ลดไปถึง สิบแปด กิโลกรัม เครื่องยนต์แบบ L-Twin ความแรงไม่ต้องพูดถึงพร้อมบิดหน้าตึงในทางดำ ให้สมกับคอนเซ็ปต์ I am a monster รถสายลุยที่คนขี้คุยชอบขี่ Honda ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ Rally มาด้วยออปชั่นล้นๆ ไม่มีอะไร แต่จะบอกว่านี่แหละดี พอรถป่าสายลุย คนบ้าขับขี่ ออปชั่นที่มีจะกลายเป็นปัญหา เป็นครบเครื่องเอาเรื่องในทางฝุ่น พร้อมพาคุณลุยในทุกเส้นทาง บอกได้เลยครับว่านี่คือ touring ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คันนี้เลขไมล์แค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ให้คนไทยได้รู้จักกับการขี่ สอง ล้อท่องเที่ยว ด้วยเครื่องยนต์ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี แรงเหลือให้ใจได้โลดแล่นไปสุดถึงเหนือ แรงเหลือถึงใต้ ออปชั่นพร้อมสับ โช้คหัวกลับ ดิสคู่และ slipper clutch นี่แหละรถที่ครบเครื่องที่สุดในประเทศไทย และทั้งหมดนี้นะครับก็คือไฮไลท์รถบิ๊กไบค์ที่จะเข้าประมูลในงาน Korat Bike Fest ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ ประมูลวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับ เริ่มเวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไปครับ และสามารถเข้าชมรถได้ภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
สหการประมูลมีรถมากมาย ที่เดียวได้ครบครัน